สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะ จ้ะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งการทำงานเนาะห้องทำงานของสาวหนองคายพาเลาะ นี่ก็คือเป็นโรงรีดนมวัว ก็จะมีวัวทั้งหมดอยู่ ห้าสิบแปดตัวนะครับตอนนี้ รีดนม ครั้งละยี่สิบตัว จะเข้ามายี่สิบตัว จะรีดกันอยู่สามรอบสามเที่ยวครับนี่ เมื่อนมวัวออกหมดแล้วเขาก็จะปล่อยไปรอบแรกรอบสองเขาก็เข้ามาอีกยี่สิบตัวคือเขารอบที่สาม เหลือสิบแปดตัว ซึ่งนมแต่ละวันแต่ละมื้อก็ได้ ช่วงเช้าเจ็ดโมงครึ่ง รถจะมาเอานมวัวไปจะได้อยู่ที่ สองพันสองร้อย ลิตรต่อวัน ก็ตกเป็น เงินกันมื้อละสามล้านนะครับพี่น้อง สาวหนองคาย ต้องสาวหนองคายพาเลาะก็ทำงานช่วงเที่ยงเนาะตอนนี้ ห้าโมงครึ่งทำงานบ่ายโมง ก็เสร็จเนาะ ก็ได้เข้าห้องพักผ่อน หาเยี่ยมบ้านพี่บ้านน้องไปกันแล้ว บ้านใดบ้านไปเยี่ยมหลังคาใดบ้านไปก็ไป ไปมุงหลังคาใส่หญ้าเต็มให้ อ่า ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับกำลังใจ ที่เขามาหาสาวหนองคายพาเลาะ ช่องน้อยๆของเฮานี่ครับ รีดนมวัวเสร็จนี่เขาก็จะปล่อยออกไปเนาะตอนนี้นมก็วัวใกล้จะหมดละ ถ้านมวัวท่านก็จะปล่อยออกแล้วคนจะกระดีดออกมาเอง ขอบคุณ เอฟ ซี สาวหนองคายพาเลาะทุก ทุกคนทุกทุกท่านด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้ ในการทำคลิปลงคลิปก็ ถือว่า ยอดวิวก็หลักสิบกว่าอยู่ครับแต่ละมือแต่ละวัน ก็ช่วงนี้เฮาก็ มีคลิปก็บ่หลายครับก็ทำงานคลิปทำงานแน่คลิป สวนแน่คลิป การทำไร่ทำนา ตรงไร่ตรงหน้าถ้าชมบรรยากาศน้ำแน่แล้วก็ รีดนมวัวแน่สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะตาม เราจะถ่ายทำไปวิดีโอลงคลิป ขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วรีดนมวัว มันจะดีดออกมา เราก็จะล้างทำความสะอาดคือเก่าครับอุจจาระเยอะ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ทำการฉีดเต้า น้ำยา เป็นน้ำมันเนาะน้ำยาน้ำมัน กันเปื้อนฉีดกันเปื้อนพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะเอาขึ้นปล่อยวัวออกไป ยี่สิบตัว ตาไล่บ่ นี่เป็นระบบไฟไฮดรอลิกดัน ขึ้นยกขึ้น วัวก็จะเดินออกไปอาจจะกดปุ่มเขียวๆปุ่มเขียวนี่กดขึ้นปุ่มแดงๆนี่กดเอาลง เสร็จแล้วก็จะยกขึ้นครับ นี่เป็นรอบแรกของการทำงานตอนเที่ยงเมื่อนี้ครับ ไปออกไปออกไป ไอ้ ข้าจ้าข้าจ้า ข้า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 แปลว่าไปพี่น้อง ข้าจ้าข้าจ้า ขันบ้านเฮาข้านี่คือไปบ่ได้ได้บ้านเฮาขันข้า ไปออกไปออกไป
ทำบ้านเฮาข้างไป
อืม ต่อไปจะเป็นขั้นตอนเอาลงเขากดปุ่มสีแดงครับ นี่ลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วป่ะเนี่ยต่อไปเขาก็จะปล่อยวัวเข้ามาอีกยี่สิบตัวพี่น้อง วัวที่รออยู่ข้างนอก เดี๋ยวเขาจะเปิดประตู เปิดประตู เปิดเสร็จแล้วก็จะลังเรื่อยๆเข้ามาแบบนี้แหละ นวะนวะ นวะนวะ อ่ะ เพิ่นหูจักเอื้อนอยู่ดิเอื้อนมันก็เข้ามาหลดเลี้ยงแถวกันเข้ามา ตอนนี้เขามาได้สี่ตัว เข้ามาเรื่อยๆจนครบยี่สิบนะครับ รอบที่หนึ่งผ่านไปรอบที่สองเขามาอีกแล้ว เราจะกดนำเบอร์นำ ฮะ ฮะเจ้า ฮะ แว่งค่ะ ปกติน้ำเบอร์ ขึ้นเองเลย ไม่ยอมซ่อมให้จักเทื่อไฟระบบไฟฟ้า กดน้ำเบอร์ขึ้นคอม แต่ว่า คือจำเบอร์งัวได้บ่ บ่เห็น อ่ากดเบอร์อยู่ที่แต่ว่าหูงัวอยู่พุ่นเฮาจำเอาตำหนิ ตำหนิอยู่ไหนเฮาก็หาเบิ่งตำหนิเอาว่าเบอร์ใดเป็นเบอร์ใด เข้ามาเข้ามา ใกล้จะครบแล้วอีกสี่ตัวเร็วเร็ว เข้ามาเต็มนี่แหละยี่สิบตัวเข้าไปเข้าไป ไปเด้อ คือยังข้า หันมารีหันมารี อีกตัวหนึ่งพี่น้อง อีกตัวหนึ่งก็ครบยี่สิบเขาก็จะปิดประตูไว้ เขามาครบเบิดแล้วยี่สิบตัวเขากดนัมเบอร์ก็ อีกสองตัวนี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วเขาก็จะ เริ่มเอากระดาษเช็ดชู่เช็ดเต้านมเพิ่นว่า สะอาดดีอยู่ บ่เปื้อนปานใดเหมือนบ่ได้ล้างน้ำก็เช็ดเอาเลย จะทำการเช็ดเลยครับนี่แล้วเขาจะใส่ เป็นเซตพิธี สำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสุผู้ทุกคน ให้ร่ำร่ำรวยๆกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สาวหนองคายพาเลาะกะ จะทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ